กีตาร์แบรนด์ Taiki รุ่น T-G240 เป็นกีตาร์ที่มีขนาด 41 นิ้ว โอเคครับ top ตัวนี้ครับก็จะเป็น European Spruce นะครับ ส่วนไม้ด้านข้าง side กับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น Lanwood ก็จะเป็นไม้ที่มีจุดให้เราสังเกตได้ง่าย จุดเล็กไปถึงจุดใหญ่ครับ ก็จะสวยงามครับตัวนี้แล้วก็เสียงดีด้วย ส่วนคอตัวนี้นะครับก็จะเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับด้านหลัง ส่วน fingerboard เขาก็จะเป็นไม้ rosewood นะครับ ซึ่งมี dot เนี่ยที่เป็น snow abalone เหมือนกันสวยงาม แล้วก็ส่วน grover ของเขานะครับ หรือตัวอะไหล่นะครับฮาร์ดแวร์เนี่ยก็จะเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้เป็น NuBone ก็คือเป็น nut กระดูก ส่วนลูกบิดนะครับ ลูกบิดเป็นมุกเหมือนเดิม เหมือนทุกๆ หลายๆ รุ่นๆที่เขามีนะก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันครับ แล้วก็ตัวนี้เสียงดีนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของรุ่น T240 กันในช่วงต่อไปแล้วกันครับ